นนกุลทนไม่ไหวโผล่เมนทันทีหลังแอฟทักษอรร่วมเฟรมหนุ่มเกาหลี ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงที่แฟนๆต่างจับตาสถานะความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง หลังจากพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ได้ออกมายอมรับแบบแมนๆว่าคุยกับนางเอกสาวแอฟทักษอร อยู่จริงและกำลังเดินหน้าจีบอยู่ด้วยทำเอาคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆ ที่เชียร์คู่นี้อยู่ถึงกับเฮลั่นสนั่นโซเชียลและแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างมากมาย แม้ว่าทางฝั่งของแอฟนั้นจะยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็ตามแต่ทั้งคู่ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักๆคอมเมนต์กันไปมาให้แฟนๆได้เขินตัวบิดหน้าไทม์ไลน์กันอยู่บ่อยๆซึ่งก่อนหน้านี้นั้นด้านนนกุลก็ได้ออกมาโพสต์ภาพโชว์ซิกแพคพร้อมระบุแคปชั่นว่าในที่สุด ก็เริ่มหวนคืนทีละนิด Finally it's starting to come back จนแอฟถึงกับต้องคอมเมนต์เป็น อีโมจิมองบนจากนั้นนนกุลก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลงบนอินสตาแกรมอีกครั้ง พร้อมแคปชั่นเด็ดว่าเริ่มหนาวหนาวและใส่เสื้อดีกว่า Let's wear some shirt now ด้านแอฟได้คอมเมนต์ต่อว่าอยู่ๆก็หนาวเนื้อทางนนกุลก็ได้ตอบกลับไปว่า อากาศแปรปรวนมากครับช่วงนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันกระหน่ำอาทิเจอมองบอนออากาศหนาวเลย แฟนเขาแซวกันแต่เราเขินนนนเติมเงินมาดูเขาจีบกันเป็นต้น ล่าสุดแอฟก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับนักแสดงชื่อดังสัญชาติเกาหลีใต้ อีดงอุก ลีดงวุก หลังได้ไปร่วมงานเปิดช็อปแบรนด์เสื้อผ้าโลโรปีอาน่าแห่งแรกของไทยที่สยามพารากอนแต่งานนี้นนกุล ถึงกับโผล่คอมเมนต์ทันทีโดยระบุข้อความว่าผมใส่เสื้อแล้วสีดำด้วยนะ ด้านแอฟได้เข้าไปตอบกลับว่าครั้งนี้อีดงอุกครั้งหน้าเจอกงยู ไม่วายแฟนๆแห่คอมเมนต์รัวอาทิเอ็นดูนึกว่าไม่มาเม้นซะแล้วนะครับน้องนนท์เอ็นดูในความอ้อน ทีมตามอ่านคอมเมนต์ค่ะ 5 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 เป็นต้น